สวัสดีครับนำสู่เข้าช่องของจ่าไข่เกษตรชาวบ้านครับสำหรับวันนี้นะครับจ่าจะมาประดิษฐ์สิ่งของจากขวดน้ำก็ทำแบบ DIY ครับก็ขวดน้ำที่เราใช้แล้วก็ยังมีประโยชน์ก็นำมาดัดแปลงสิ่งของเพื่อใช้ในบ้านก็ยังได้นะครับก็เดี๋ยวส่วนการทำยังไงก็เดี๋ยวตามจ่าไปชมพร้อมกันเลยครับ ก็สิ่งของที่จะทำในวันนี้นะครับก็จะเป็นเนี่ยครับ ใช้กับ ในครัวเรือนนะครับสำหรับก็มีฝอยขัดหม้อครับที่เป็นอุปกรณ์ก็เดี๋ยวเรา ตัดขวดนี้ก่อนเลยนะครับ เนี่ยครับก็ตัดบริเวณตรงนี้นะครับ เนี่ยครับก็ได้แบบนี้นะครับ ก็สำหรับฝาอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเจาะรูนะครับเจาะ สองรู เจาะสองรูแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะรู้นะครับว่าทำอะไรนะครับนี่ครับเป็นอุปกรณ์ที่เราจะประดิษฐ์ไปใช้ ในครัว นะครับ ใส่ไปแบบนี้นะครับ นะครับ เราก็ เอาเชือกที่เตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปในรู เนี่ยครับ ใส่นี้ลงไปนะครับ ปิดฝาแล้วก็ รัดเขาครับครับ อย่างนี้ก็ผูกเชือกครับ นะครับก็ได้แบบนี้ สำหรับอันนี้นะครับเราก็จะใช้ประโยชน์ ตัดเขาเพื่อวางอุปกรณ์ครับ เดี๋ยว วาดสักเล็กน้อย จะตัดให้ตรงครับ นี่ครับอันนี้เราก็ตัดตามรอยเลย ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ใช้สำหรับล้างก้นหม้อเนี่ยครับทำจาก ขวดเหลือใช้แล้วอันนี้ก้นขวดเราก็ใช้เป็นที่วางฟองน้ำแบบนี้ครับ นี่ก็เดี๋ยว จะทำให้ดูครับ ก็ ทดลองเลยครับ ใส่น้ำยาลงไปนะครับ เราก็เปิดน้ำครับ นี่สำหรับเจ้านี่เราก็ ถูครับ ก็ใช้สำหรับในการ ถูก้นหม้อครับ เนี่ยเอาไว้ล้างก้นหม้อแล้วมือเราก็จะได้ไม่เปื้อนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับก็ จับง่ายด้วยครับ เนี่ยก็ประดิษฐ์จาก อุปกรณ์ขวดเหลือใช้นะครับ เนี่ยครับก็แบบนี้นะครับใช้ถูจับสะดวกนะครับเนี่ย เนี่ยครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับของที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อ อ่าไว้ใช้งานนะครับนี่ ก็ประดิษฐ์ง่ายๆก็ท่านผู้ชมเอาไปลองทำได้นะครับนี่สำหรับ สำหรับอันนี้ นะครับเราก็ใช้ไว้สำหรับตั้ง ฟองน้ำนะครับที่สำหรับใช้ล้างจานนะครับแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์นะครับก็ ฝากท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับกดติดตามให้ช่องจ่าไข่ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วเข้ามารับชมก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับวันนี้ ก็จ่าต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ